สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไม้นะคะ เป็นตัวแทนจาก Mazda ชุมพรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีมาพูดคุยเล็กๆน้อยๆกับคุณทศพรนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าของ Mazda ชุมพรเราเองค่ะ เดี๋ยวจะอยากจะให้คุณทศพรลองฝากว่า ตอนนี้ไม่ทราบว่าใช้รถรุ่นอะไรอยู่คะ
อ๋อใช้มาสด้า2ดีเซล ปีน่าจะปี15รุ่นแรกเลย
อ๋ อ๋อ
นะเป็นดีเซล
รุ่นแรกของไทยขี่ของเราเลยเนาะ
นั่นนะ
ว้าว
คือตอนนั้นที่ว่าคิดว่าจะหารถสักคันหนึ่ง
ค่ะ
วิ่งได้ยาวๆ
อือฮึ
ไปมองเอาปิกอัพก่อน เพราะคิดว่ารถเก๋งคงไม่มีดีเซล
อ่า
พอเขาบอกว่ามีดีเซลด้วยออกใหม่ ก็เลยซื้อเลยตอนนี้
สนใจเลยใช่ไหมคะ
ซื้อเลย
ใช่
นั่นอ่ะ
ของเราเป็นเจ้าแรกๆในตลาดเลยที่เก๋งเนี่ยมีดีเซลเข้ามาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่งเนาะ ค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าผมวิ่งวันหนึ่งเนี่ย น้ำมันหนึ่งถัง
โอ้
นะก็ประมาณ700โลโดยประมาณนะหนึ่งถัง เราวิ่งได้มันอาจจะเหลือเศษอีกประมาณสัก100 กว่าโลคือถ้าเราดูในมิเตอร์
นะคะ
หน้าปัดมันจะบอกไว้
อ่า
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีเลยว่าเราควรจะเติมน้ำมันตรงไหนเมื่อไหร่ปั๊มตรงไหน
ค่ะ
นะ
มีแนะนำให้ด้วยเนาะ
แล้วก็คือที่ซื้อดีเซล คำว่ามาสด้าเนี่ย แต่เดิมเนี่ย มันเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเชื่อใจได้เรื่องช่วงล่าง
อืม
เชียงล่างหนึบเกาะถนน
ค่ะ
นะอันนี้ แล้วมาเจอกับของถูกใจที่เป็นดีเซลด้วย
อ่า
เราก็เลยตัดสินใจซื้อ
ตรงกับความต้องการเลยที่กำลังมองหาอยู่ด้วยเนาะ
ทีแรกผมก็มองเห็น โบรชัวร์แคตตาล็อกที่การแนะนำ ว่าตัวนี้ ในมาตรฐานเขาบอกว่าประหยัดถึง26กิโล
ใช่
ลิตร
ในใช่ค่ะ
โอ้ผมบอกเฮ้ยมันจะเกินไปเปล่า
อ่า
ถ้า 26 กิโลลิตรช่วงนั้นราคาน้ำมันก็ประมาณ26บาท
มีที่ไหนทำได้ถึงขนาดนี้จริงหรือเปล่าใช่ไหม อ่าเหมือนลิตรละบาท
กิโลละบาท
อ่ากิโลละบาท
โอ้มันจะจริงเหรอ
อ่า
แต
ไม่จริงจริ่งหรือไม่จริงต้องลองใช่ไหม
ต้องลอง
อ่า
ออกมาเติมไปนะผมก็ทำใจไปนะ
ค่ะ
เขาบอก26เนี่ยผมลดไป 20%
อืม
ก็เหลือประมาณสัก20
อ่าถือว่า20ก็เก่งแล้วเนาะ
กิโลก็ถือว่ายังคุ้มเพราะว่าการใช้เครื่องยนต์ดีเซลมันจะไม่จุกจิกอะไรมาก
ค่ะ แต่พอใช้
พอไปใช้งานจริง
อ่าฮะ
มันได้ถึง24กว่า
โอ้
ต่อกิโลลิตร
ใช่
เราขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ100ถึง120
โอเคก็คือถึงเหมือนการใช้งานปกติทั่วไปไม่ได้แบบขับช้าเพื่ออะไรนี่เลยเนาะ
ปกติ ไม่ได้ช้าเปิดแอร์ขับตลอด
ปกติ
ยิ่งถ้าปิดแอร์ผมสังเกตแล้วอีก 10%
อ่าได้แน่นอน 26ที่เขาเคลมไว้เนาะ
ได้แน่นอนเลย นั่นแหละก็ถือว่าโอเคตามสเปคที่เขาระบุไว้ตรงนั้นถือว่าดี
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะ
โหประหยัดมากๆ 24 กิโลลิตร
ประหยัดมาก เรื่องสมรรถนะของรถเนี่ยเชื่อถือได้เพราะว่าทุกรุ่นที่มาสด้าเขาออกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่รุ่น ฟามิเลียก็ไอ้ก่อน มาสด้าไอ้ปิกอัพ 1,300แล้วก็มา
สามสองสามอ่า
ผมประทับใจมาสด้า 323นั่นน่ะ
อ่าเจ๋ง
เจ๋งแล้วมีรุ่นไฟ pop-up
อ่าอะไรพวกนี้น่ารักน่ารักเนาะ
ผมก็ตรงนั้นมา ตรงนั้นน่ะสวย
ค่ะ
ก็เลยฝังใจว่าถ้ามีรถสักคันหนึ่งน่าจะเป็น รถเก๋งนะถ้าเป็นก็โอเคเลย
มา
มาสด้ารถเก๋ง
ค่ะ
แล้วรูปทรง
ค่ะ
ทันสมัย
อ่า
5 ปีมาแล้วจนถึงปัจจุบัน
ไม่ดูเก่าใช่ใช่ไหม
ก็ยังไม่ตกเทรน
อ่าฮะ
นะภายในก็ดีนะ
วัสดุมาให้พรีเมียมเลยใช่ไหมคะ
เหมาะสมกับตัวรถ
อ๋อคุ้มค่า
นั่นแหละคุ้มค่าคุ้มค่า
กับราคา
ผมซื้อตัวเนี้ยถามว่ามันคุ้มค่าไหมคุณลองคิดดูตอนนี้ผม ขับไปประมาณ480,000 490,000
โอ้เกือบ500,000แล้วเนาะ
ตีไปตรงนั้นอ่ะ
ค่ะกี่ปีห้า
5 ปีกว่าเกือบ6ยังไม่ถึง6
ปีกว่า
ปี
อ๋อก็ ค่อนข้างปีละเกือบแสน
ปีละแสน
ปีละแสนเลยเนาะ
โดยเฉลี่ยนั่นนะถ้าไม่ติดโควิดไม่ติดเรื่องปัญหาการจอด
อ่า
<laughs> พวกนั้นนะโควิดอันตรายหยุดไปหลายเดือน
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
คุ้มค่าไหมคุ้มค่ามาก นะ ตัวนี้ตัว Mazda 2 ดีเซลนี่ถามว่ามัน ปัญหามันเกิดไหม มันเกิดที่เรียกว่า ผู้ใช้ ควรจะเติมน้ำมันที่ดี
อืม
เป็นดีเซลที่ดีอ่ะนะอย่าให้ผมระบุยี่ห้อไหน
อ่า
นะ ต้องเอาที่ดีนะแล้วคุณจะ หมดปัญหาเรื่อง
จุกจิกไม่มีอะไรเลย
จุกจิกอะไรพวกนั้นขับได้ไปเรื่อยๆคุณจะเหยียบเท่าไหร่ก็ได้ สมรรถนะผมเคยเหยียบไปที่150
โอ้150
แต่ผมเบาลงผมลองดู
ปีใหม่ละอ่า
นานๆถึงจะทีนึง
แต่ก็ไปได้ใช่ไหมแล้วยังนิ่งนะคะ
ไปได้วิ่ง นิ่ง
นิ่ง
ไม่มีปัญหา
ไม่กลัวว่าต้องร่อนอะไรเลยเนาะ150 ยังหนึบ
ไม่ เพราะว่าอาชีพผมเนี่ย ผมพูดเลย เดือนหนึ่งอะผมวิ่งทั่วทุกภาคของประเทศไทย
โอ้ไปเหนือใต้ออกตก
เหนือใต้ออกตกเชียงใหม่เชียงรายลงไปทางภาคอีสานรอบหมด
ที่
ผมไปมาหมด
อ๋อ
ใต้ก็สุดเลยเหนือก็สุดเลย
เหมาะกับการใช้รถ
นั่นแหละ
อย่างดีเซลเลยเนาะ
ต้องดีเซลนั่นแหละ
ดีเซล
แล้ว
ทั้งเรื่องความคุ้มค่าทั้งการประหยัดน้ำมันแล้วก็ความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะคะเข้าโค้งต่าง
ก็คิดดูถ้าไปทางเบตงโค้งเยอะเข้าได้สบาย
ๆอ่า
ไปทางแม่ฮ่องสอนไปทางเชียงใหม่เชียงรายโค้งเยอะขึ้นดอยภูชี้ฟ้ามา
เยอะอีก มาด้าสองเรา
นั่นแหละไปมาหมดแล้ว
เอาอยู่
มีหมดแล้วขึ้นไปเขาบอกห้ามขึ้นผมก็ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห อ่า
นะขับก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ไหม
นะถามคุ้มค่าไหมลองคิดง่ายๆ
อือฮึ
ผมวิ่งมา อาตีไป500,000 โลแล้วกัน
อ่าฮะ
ถ้าผมไปขับปิกอัพ ผมโดนไปกิโลละ2 บาท โดยตัวประหยัดสุด กิโลละ2 บาทแต่ผมมาเจอกันนี้กิโลละบาท ผม500,000 โลผมประหยัดไป500,000 บาท
อ่าโอ้แค่นี้ก็เกือบจะเท่า
เท่ากับรถเกือบจะฟรีแล้วอ่ะ
รถใหม่แล้วนะ ใช่
ลองคิดดูตรงนี้นะ คือถ้าจะแนะนำคนมาใช้เนี่ย
ค่ะ
ต้องคิดว่าคุ้มค่าไหมคุณขับวันละเท่าไหร่ เอาแค่100 กว่าโล200 โลถ้าคุณจะปัญหาน้อยหน่อยก็คุณจะมาใช้มาสด้า แต่ว่าเบนซินนี่ผมได้ข่าวมาก็ประหยัด
ใช่ประหยัด
เบนซินก็ถ้าตัวเลขแล้วมันจะน้อยกว่าของดีเซลหน่อยนึง
ค่ะ แต่โดยรวมก็ยังถือว่าประหยัด
ประหยัดอยู่ประหยัดอยู่ ลองคิดดูแค่นี้500,000 โลผมประหยัดไป500,000 บาท
อ๋อ
รถผมซื้อมา700,000 กว่า
คิดง่ายๆเลยแค่เรื่องน้ำมันอย่างเดียว
น้ำมันคุณดูแลเรื่องน้ำมันอย่างเดียว
ประหยัด
เข้าศูนย์ต่อเนื่อง
นะคะ
นะเข้าศูนย์แล้วก็ช่างที่ไว้ใจได้ไม่ใช่เข้ามานะแต่ที่นี่ไว้ใจได้ นะบอกกันตรงแบบตรงๆนะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราจะได้แก้ไขได้ถูกจุดเราจะได้รู้จุดไหนแต่เรื่องน้ำมันเนี่ยขอเน้นเลย
เราบริการ
ต้องเรื่องน้ำมันมากที่สุดเลยน้ำมันเติมเชื้อเพลิงเนี่ย
เนื่องจากของเราแบบหัวฉีดค่อนข้างเล็กละเอียด
มันเล็ก
หน่อยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าหัวฉีดมันเจอน้ำมันที่หนืดลงไป
อือหือ
การพ่นฝอยละอองมันก็ไม่ได้แล้วมันก็จะติดแล้วตรงนั้นนะ
อ่า น้ำมันให้ถูกกับรถนิดนึงก็ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรเลย
ใช่ใช่ ไม่มีนะขับได้ก็เนี่ยขับมา5 ปีกว่าเนี่ย
เป็นหนึ่งในดวงใจเลยใช่ไหมคะ
เข้าศูนย์นั่นแหละนั่นแหละ ครับ
เข้าศูนย์ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ที่นี่ผมว่าทั่วไปแล้วนะ
ค่ะ
ค่าบริการศูนย์ที่นี่เป็นธรรม ช่างที่นี่ก็มีประสบการณ์ นะไม่ใช่เด็กวัยรุ่นเพิ่งจบมา อันนี้เขามีประสบการณ์แนะนำยังไงก็โอเคตามนั้นดีกว่าไม่จำเป็นก็ไม่เปลี่ยนให้ นั่นแหละ ครับ
แนะนำตามที่ใช้งานจริงเลย
ใช่
เอาตามที่ใช้ แล้วงั้นสุดท้ายนี้ขออีกนิดนึงแล้วกันเนาะมีฝากอะไรถึงคนที่กำลังมองหารถอยู่ไหมคะ
ครับ ถ้า ต้องการซื้อ รถเก๋ง ออกไปแล้วไม่อายใครมีหน้ามีตาต้องมาสด้า โฉมงามนะ คุณคิดดูกันแล้วกันออกมาตั้งแต่ปี 15 ทุกวันนี้เปลี่ยนโฉมไหม6 ปีเข้าไปแล้ว แต่ยี่ห้ออื่น เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเยอะเยอะมากเลยเพื่อที่จะมาสู้กันตรงนี้จากยอดของมาสด้าที่เมื่อก่อนนี้อยู่อันดับท้ายๆตีขึ้นมาเป็นหลักหมื่น อยู่อันดับ3บางเดือนอาจจะถอยลงไปหน่อยแต่ขึ้นสู้กับพวกโตโยต้ากับฮอนด้ายังไม่ได้ คือพวกนี้เป็นผู้บริโภครุ่นใหม่เขาบางทีเขาเชื่ออีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าไปดูในกรุงเทพที่ผมขับไปเจอนะยิ่งพวกนักศึกษา อย่างผมไปทำฟันแล้วไปที่มสวไปจอด ที่ลานจอดรถเดินไป ต้องมีมาสด้าน่ะ4 คันจะต้องมีมาสด้า1 คัน จอดทั้งหมดนะ เป็นรุ่นสปอร์ตถ้าส่วนใหญ่ <laughs> ครับ ครับ ก็ ตัดสินใจไม่ผิดหรอกถ้ามานิยมใช้รถมาสด้า นะ อันนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว
ค่ะแต่สวยทั้งภายนอกแล้วก็ทั้งเรื่องการใช้งานก็สวยทั้งภายใน
สวยทั้งภายนอกภายในสีสันก็สวย สียอดนิยมที่สุด จริงๆอะมันมีอยู่2 สี สีแดงแดงแบบเชอรี่ถ้ายิ่งสะท้อนกลางวันแดดจัดๆน่าจะสวยมาก แล้วก็สี
ได้นะคะ
นิยมก็คือสีน้ำตาลใช่ไหม นั่นแหละ สวยมากครับสวยมากครับอันนี้ไม่ผิดหวัง นะ
Love love คันต่อไปยังไงก็เป็นมาด้าและครอบครัวมาด้า
<laughs> ก็ผมเข้ามาแล้วมาสด้าก็ต้องต่อไปอย่างเงี้ย
ใช้แล้วไม่ผิดหวัง
ครับ คุ้มค่าครับคุ้มค่ากับการที่จะต้องเสียเงินไป
ค่ะ
นะ
แต่ผู้ใช้งานจริงๆค่ะ
ครับ ไม่เชื่อคุณมาติดต่อที่เซลล์แล้วคุยกับผมโดยตรงมาดูรถผมก็ได้ว่า หลักกิโลไม่ได้เขี่ยนะอ้าวตรงๆเลย ที่จริงมันน่าจะเยอะกว่านี้แต่มันติดโควิด เดือนนึงใช้เฉลี่ยประมาณ10,000บวกลบ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ค่าเลยใช่ค่ะปัญหาอะไรก็ไม่ได้มีเยอะวิ่ง
ครับ นั่นแหละคือขอให้เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างเดียวแหละ
ค่ะ
ขอให้ใช้ให้ถูกต้อง
ได้ฟังจากประสบการณ์ผู้ใช้จริงไปแล้วจากคุณทศพรเนาะค่ะยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอให้
ครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วก็ขับรถปลอดภัยนะคะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับดีครับดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ